สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการตรวจเยี่ยมศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์ได้ชื่นชมมีการจัดการเรียนรู้ได้อย่างดีเยี่ยม จนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้แก่คนในชุมชนค่ะ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพร้อมมอบนโยบายให้กำลังใจบุคลากรของศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์ตำบลหาดสองแคว อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนายสหวิทย์อภิชัยวิศรุตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นายอำเภอตรอนรองผู้อำนวยการกศน.จังหวัดอุตรดิตถ์รองผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองอุตรดิตถ์บุคลากรในสังกัดศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์ครูกศน.นักศึกษาประชาชนภาคีเครือข่ายและผู้นำชุมชนร่วมให้การต้อนรับพร้อมร่วมชมบูธกิจกรรมต่างๆรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวตอนหนึ่งว่าการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์ในครั้งนี้ได้เห็นถึงความพยายามความมุ่งมั่นและความสำเร็จของศูนย์ฝึกแห่งนี้ในการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและประชาชนทั่วไปเกิดกระบวนการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาอาชีพแก่คนในชุมชนในรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายประชาชนสามารถเข้ารับบริการได้ตามความต้องการซึ่งเป็นการเปิดโอกาสทางการศึกษาก่อให้เกิดความเสมอภาคทางการศึกษาในทุกพื้นที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมส่งผลให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนในพื้นที่ชายแดนทั้งยังได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาร่วมกับสำนักงานกศน.จังหวัดและสถานศึกษาในพื้นที่รวมไปถึงการประสานงานกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายระดับต่างๆเพื่อร่วมกันทำกิจกรรมได้อย่างดีเยี่ยม ขอชื่นชมและขอบคุณผู้บริหารศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาให้ศูนย์ฝึกแห่งนี้มีความเข้มแข็งจนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานต่างๆกระทั่งกลายเป็นสถานที่ศึกษาดูงานของจังหวัดอุตรดิตถ์ทั้งยังมีการนำสถานที่ตั้งของศูนย์ฝึกซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติที่ผสมผสานไปด้วยต้นไม้ใหญ่ บนเนื้อที่กว่า 100 ไร่ และรอบล้อมไปด้วยแหล่งน้ำขนาดใหญ่ 2 แหล่ง มาสร้างเป็นจุดเช็คอิน ให้ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้เช็คอินสร้างความผูกพัน และการมีส่วนร่วมในพื้นที่ และขอชื่นชมในความใส่ใจของการทำกิจกรรม ซึ่งจะมีการเปลี่ยนรูปแบบฉากหลังหรือ backdrop ทุก 3 เดือน ควบคู่การทดลองปลูกต้นไม้ เพื่อใช้เป็นแปลงสาธิต ทดลองและวิจัย มีการสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชนด้วยการเชิญชวนชาวบ้านในชุมชนท้องถิ่น เข้ารับการฝึกอบรม กระทั่งชาวบ้านได้รับการเติมเต็มความรู้ สามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดยังผู้อื่นต่อได้ ซึ่งเป็นการพัฒนาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด